COVID-19 มีผลกระทบต่อชีวิตของทุกคนในประเทศนิวซีแลนด์เป็นอย่างมาก และสร้างความท้าทายต่อชุมชนชาติพันธุ์เป็นพิเศษ เพื่อช่วยสนับสนุนชุมชนต่างๆ ในช่วงเวลาคับขันนี้ กระทรวงชุมชนชาติพันธุ์ Ministry for Ethnic Communities ได้เข้าร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานในชุมชน เพื่อช่วยให้ความรู้และฉีดวัคซีนตลอดช่วงการระบาดของโรค เป้าหมายหลักคือเพื่อปกป้องชุมชนชาติพันธุ์ต่างๆ จากภัยคุกคามอันมาจากโควิด โดยการสร้างภูมิคุ้มกันและความสามารถในการรับมือกับไวรัสผ่านการฉีดวัคซีน เราทำการดังกล่าวด้วยการประสานการจัดสรรทุน การลงพื้นที่ การให้การศึกษา และการพูดคุยเข้าด้วยกัน ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับองค์กรในชุมชน ช่วยทำให้ทางกระทรวงสามารถเพิ่มจำนวนคนที่ได้รับวัคซีนในชุมชนได้อย่างมาก ความสัมพันธ์เหล่านี้ถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากในการปกป้องชุมชนของเราจากโควิด และมอบข้อมูลที่น่าเชื่อถือให้แก่ชุมชน ด้วยการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทั่วทั้งชุมชน เราได้สร้างความเชื่อใจและความสัมพันธ์กับองค์กรของรัฐบาล ซึ่งส่งผลให้ชุมชนชาติพันธุ์ต่างๆ ได้รับผลลัพธ์ด้านสุขภาพที่ดีขึ้น เราได้มอบทุนแก่องค์กรชุมชนชาติพันธุ์หลายองค์กรทั่วประเทศนิวซีแลนด์ เพื่อช่วยสนับสนุนการเริ่มการฉีดวัคซีน ผลลัพธ์โดยตรงที่ได้จากการมอบทุนนี้คือประชาชนประมาณ เจ็ดพัน คน ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สอง ซึ่งส่งผลต่อเนื่องให้ประเทศนิวซีแลนด์บรรลุเป้าหมายของการฉีดวัคซีนแก่ประชาชนจำนวน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ก่อนคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ในปี สองพันยี่สิบสอง เราได้สนับสนุนชุมชนชาติพันธุ์ต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ให้รักษาภูมิคุ้มกันที่ดี โดยการรับวัคซีนเสริม บูสเตอร์ เป้าหมายของโครงการริเริ่มนี้มีอยู่สองอย่างคือให้การศึกษาและให้การฉีดวัคซีน ด้วยเหตุจากการเปลี่ยนไปของลักษณะของไวรัสโควิด รวมทั้งข้อความที่สับสน และการเผยแพร่ข้อมูลที่ผิดมากขึ้น ทำให้อัตราที่ผู้คนลังเลที่จะรับวัคซีนเสริมอยู่ในระดับสูง เพื่อช่วยกำจัดความหวาดกลัวเหล่านี้ และส่งเสริมการเข้ารับวัคซีนเสริม วิถีทางของเราจะต้องมุ่งเน้นที่การให้ข้อมูล ซึ่งเข้าถึงได้ง่าย และให้ความรู้ เราต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องและเชื่อถือได้ เพื่อให้ประชาชนรู้สึกสบายใจที่จะรับวัคซีนเสริม เราทราบว่าโควิดยังส่งผลอีกยาวนานต่อสุขภาพ และความเป็นอยู่ที่ดีของชุมชนของเรา ความจำเป็นในการให้ความรู้ยังถือเป็นสิ่งสำคัญ และเราจะต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนที่เราได้สร้างมาในช่วงการระบาดใหญ่ ในเดือนข้างหน้าเราจะเปิดตัวชุดวิดีโอด้านสุขภาพ เพื่อช่วยสนับสนุนชุมชนของเราต่อไป และเพิ่มความเข้าใจของการบริการด้านสุขภาพที่มีอยู่ในประเทศนิวซีแลนด์ เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติม และอ่านรายงานฉบับเต็มจากความคิดริเริ่มด้านโควิดของเรา โปรดเข้าชมเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอทนิกคอมมิวนิตี้ส์ ดอท กอฟ ดอท เอ็น แซด